สมาชิกถามมาใส่เกลือเพิ่มความหวานให้กับผลฝรั่งสามารถทำได้หรือไม่วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็วันนี้เองนะครับหยิบคำถามหนึ่งนะครับมาจากคอมเมนต์นะครับเพื่อที่จะมาตอบคำถามสมาชิกนะครับที่ได้ถามกันมาว่าอยากทำฝรั่งให้หวานสามารถเอาเกลือแกงนะครับหรือว่าเกลือทะเล มาใส่ให้กับต้นไม้ได้หรือไม่นะครับวันนี้เองอยากจะมาอธิบายว่าการที่จะนำมาใส่นะครับ มัน มีผลเสียอย่างไรนะครับและไม่ควรทำเพราะอะไรนะครับ จริงๆแล้วเกลือนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ธาตุอาหารของ ต้นไม้นะครับแล้วก็ไม่ควรนำมาใส่ที่ต้นฝรั่งเพื่อที่ จะสร้างความหวานให้กับต้นไม้ด้วยนะครับเพราะว่าอะไร บางคนก็ คิดว่าสามารถทำได้เหมือนมะพร้าวเพราะว่า หลายท่าน เห็นว่ามะพร้าวเนี่ยมีคนเอาเกลือไปใส่แต่จริงๆ การที่เอาไปใส่มะพร้าวก็มีผลเสียเช่นกันเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมัน ไม่ได้ ต้องการเกลือนะครับแต่มะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะอ่านก่อน รู้สึกว่ามัน มี ศัพท์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ โซเดียมคลอไรด์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดขออภัยด้วยนะครับถ้าผมจำผิดก็คือขออภัยด้วยอันนี้ที่ผมจำได้คือโซเดียม คลอไรด์นะครับมะพร้าวต้องการแค่คลอไรด์ไป สร้างความหวานนะครับแต่โซเดียมที่เป็นเกลือเองมันตกค้างอยู่ที่ผิวดินนะครับต้นไม้ไม่ได้เอาไปใช้และในป่าฝรั่งเราก็ไม่ควรนำมาใช้นะครับ เพราะว่าเมื่อเรานำเกลือนะครับมาใส่บริเวณต้น หรือ นำไปใช้ในกิจกรรมอื่นกิจกรรมยอดฮิตที่ชอบมี คลิปในเรื่องของการเอาเกลือนะครับไปผสมแล้วเอาไปฉีดพ่นหญ้านะครับเพื่อให้หญ้าตายถามว่ามันตายไหมมันตายแน่นอนครับเพราะมันมีความเค็มนะครับฉีดลงไปแต่หารู้ไหมว่าเมื่อเกลือ ตกลงพื้นดินไปแล้วนะครับ การแก้ไขนั้นกว่าจะกลับมาเป็นดินปกตินี่แก้ไขยากมากนะครับถ้าใครบอกว่า ไอการแก้ไขดินมันยากยังไงก็ลองไปหาดูในเรื่องของการแก้ไขดินเค็มนะครับของ พ่อหลวงรัชกาลที่9ที่ได้ทำการเขาเรียกว่าแก้ไขในเรื่องของดินเค็มเนี่ยกว่าจะทำได้นะครับท่านก็ โอ้โหทำมาหลายปีที่กว่าจะสนับสนุนการแก้ไขในเรื่องของดินเค็มนี่คือปัญหาที่ การที่ นำเกลือลงไปใส่บนดินนะครับก็คือมีแต่ผลเสียนะครับไม่ได้เกิดผลดีเพราะว่ามันไม่ใช่ ธาตุที่ต้นไม้ต้องการนะครับธาตุที่ต้นไม้ต้องการก็คือ3ธาตุหลักและ อีก13ธาตุรองนะครับรวมเป็น16ธาตุนะครับที่ต้องการในต้นไม้เนี่ยต้องการอยู่แค่นี้ถ้าเราทำครบต้นไม้ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงฝรั่งนะครับก็เจริญเติบโตได้ดีแล้วฝรั่งเองจะทำยังไงในเมื่อที่มีคนถามมาแล้วอยากจะทำความหวานให้เหมือนมะพร้าวมันใส่ไม่ได้แล้วนี่ สูตรที่ถูกต้องมันคืออะไรคือการที่เรา ต้องให้ปุ๋ยที่ถูกต้องเขานะครับ การให้ปุ๋ยที่ถูกต้องเมื่อดอกฝรั่งนะครับเริ่มแทงดอกผมบอกแล้วว่าปุ๋ยที่สำคัญของเขาเลยนะครับก็คือ2อย่างก็คือธาตุหลัก ที่เราจะต้องให้เราจะต้องโยกนะครับตัวหน้าในไนโตรเจนเริ่มให้น้อยลงนะครับแล้วก็เริ่มให้ P กับ K นะสูงขึ้นสูตรที่ใช้กัน อยู่ทั่วไปก็คือ8 24 24นะครับหรือ9 25 25แล้วแต่พื้นที่นะครับว่าพื้นที่ไหนมี การขายปุ๋ยนะครับบางทีสูตรที่เอาไปลงตามร้านก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่สามารถใช้ได้เหมือนกันแล้วในด้านเกษตรอินทรีย์ล่ะ จะใช้อะไรเข้ามาเพื่อให้ฝรั่งเกิดความหวานสำหรับคนที่ปลูกน้อยๆไม่ได้ต้องการใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อมูลค้างคาวมาใส่ได้แต่ต้องบอกว่ามูลค้างคาวนะครับ การให้ธาตุอาหารต่อ1กิโลกรัมเทียบกับปุ๋ยสำเร็จรูปนะครับหรือปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสูตรนะครับ ราคาต่อ1กิโลกรัมเนี่ยปุ๋ยมูลค้างคาวอยู่ที่ประมาณ60บาทที่ผมเห็นนะที่ขายกันนะ แต่ปุ๋ยสูตรที่เป็นธาตุที่เราสามารถวัดได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับใน 100% เนี่ย เช่น8 24 24เนี่ยก็คือเขาบอกว่าใน100โลเนี่ยก็จะมีธาตุ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอยู่ 24% นะครับแล้วก็ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเนี่ย24 24ตัว2ตัวหลังก็คือฟอสฟอรัส24โพแทสเซียม24นี่คือเปอร์เซ็นต์ที่ได้ตรงเป๊ะๆเพราะว่าถ้าใครทำผิดจากนี้คือผิดกฎหมายนะครับโดนจับเพราะว่าข้อกำหนดในการที่เขาตรวจสอบวัดปุ๋ยเขาควบคุมคุณภาพ เขาไม่กล้าเอามาเสี่ยงกับ เขาเรียกว่ากรมวิชาการที่เขาจะมาลงตรวจสุ่มไปนะครับก็สุ่มเนี่ยก็เกิดความเสียหายของบริษัทซึ่งปุ๋ยที่เราซื้อมาเนี่ยจึงมั่นใจว่ามันผ่านนะครับและได้รับการรับรองแน่นอนนะครับอันนั้นคือปุ๋ย8 24 24ที่ผมแนะนำนะครับ แล้วก็ในส่วนของอินทรีย์ก็ใส่เป็นมูลค้างคาวเข้าไปนะครับหรือถ้าเกิดใครหาไม่ได้ก็ต้นฝรั่งถ้าใหญ่ๆแบบของผมเนี่ยก็สามารถที่จะหา มูลวัวนมเอามาใส่นะครับสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ1ต้นแบบนี้ใส่ไปเลย1ถุงนะครับโรยรอบโคนถุงนึงก็ตกอยู่ประมาณ30บาทนะครับหาซื้อได้ โดยเฉพาะพื้นที่วังม่วงนะครับมวกเหล็กพวกนี้นะครับจะมีวางขายอยู่ตามหน้าบ้านก็สามารถที่จะไปซื้อได้ตามหน้าบ้านได้เลยนะครับแล้วเอามาใส่ฝรั่งเพื่อให้เกิดความหวานนะครับ และอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับปุ๋ยสำเร็จรูปที่ใส่และเพิ่มความหวานให้กับฝรั่งช่วงก่อนตัดนะครับประมาณเดือน ฝรั่งเนี่ยจะมีอายุในเรื่องของการห่อผลอยู่2เดือนเดือนแรกเราใส่8 24 24ไปนะครับแล้วก็อีก15วันก่อนที่จะตัดเนี่ยเราก็ ตัดใส่เป็น 13 13 21 ได้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของความหวานความเข้มข้นของฝรั่งเนี่ยให้ช่วงท้ายเนี่ยมันดีขึ้นนะครับและอย่าลืมตั้งแต่ฝรั่งแทงดอกนะครับให้แคลเซียมโบรอนไปเลย ทุกๆ15วัน ทั้งหมดนะครับ2เดือนเนี่ยเราจะให้แคลเซียมโบรอนอยู่4ครั้งซึ่งแคลเซียมโบรอนเนี่ยใช้แค่ประมาณนะครับ20มิลลิลิตรต่อน้ำ20ลิตรเท่านั้นก็คือเราให้เป็นธาตุรองเขาทางใบเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของอะไรครับแคลเซียมช่วยในเรื่องของโครงสร้างของผลนะครับความสมบูรณ์ของผลนะครับโบรอนช่วยในเรื่องของการติดดอกที่สมบูรณ์ยิ่งฝรั่งหงเป่าสือ ถ้าใส่โบรอนเข้าไปนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการติด ดอกติดผลที่ดีขึ้นและช่วยในเรื่องของสีสันจะมีสีที่น่ารับประทานยิ่งฝรั่งไส้แดงเนี่ยจะเป็นสีแดงมากเลยนะครับสำหรับที่สวนเราใช้อยู่เนี่ยผมเคยเอาไปฝากญาติที่พิจิตรนะครับก็ฮือฮากันมากนะครับเพราะว่ามันแดงมากน่าทานนะครับแล้วก็ลองให้ทานนี้คือรสชาติติดใจแล้วก็ถามหาชื่อมันนะครับเพราะว่ามันเป็นของแปลก ในแถวนั้นนะครับเขาก็เลยเพิ่งได้กินที่ผมเอาไปช่วยงานเขานะครับก็เอามาฝากกันประมาณนี้ว่าการที่เราจะเอาเกลือไปใส่ไม่สมควรทำนะครับเพราะว่ามีข้อเสียทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่ธาตุอาหารของต้นไม้นะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ